ขอบคุณพี่แพตตี้นะคะ ทานข้าวด้วยกัน อืม ตอนนี้ข้าวหมดแล้วเหลือต้มจับฉ่าย เรามาต้มจับฉ่ายด้วยกันนะคะ คุณอะไรนะ คุณสุธนะเหรอ สุธนะคนสู้ชีวิตอ่านชื่อถูกไหมคะ สาธุ เออ สาธุ ขอบคุณนะคะ อ่านชื่อถูกไหมเอ่ย คุณสุธนคนสู้ชีวิตไหมคะ ทักทายคุณแพตตี้นะคะ คนสวยด้วยนะครับนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณพลังบวกด้านบนด้วยนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ใช่คนที่ชื่อแพตตี้ไหมครับ ขอโทษด้วยนะครับนะคะ จากคุณสุธนคนนะคะ ใช่ค่ะพี่แพตตี้คนสวยค่ะ คนสวยไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ พี่แพตตี้ใจบุญด้วยนะ พี่แพตตี้ใจบุญด้วยนะคะ ทั้งสวยทั้งใจบุญใจดีนะคะ พี่แพตตี้ทั้งสวยทั้งใจบุญนะคะ ใจดีด้วยนะคะ น้องขึ้นไม่นานเด้อ น้องขึ้นประมาณ สิบนาทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เจ็ดนาทีแล้ว ขอหลังคาบ้านหนึ่งแผ่นนะครับ กระเบื้อง โอเคค่ะ ไปคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ คุณสุธนคน อ่านถูกไหมอ่ะ คุณสุธนะหรือว่าคุณสุทนน่ะ รบกวนไปคอมเมนต์ใต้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 คลิปให้หน่อยนะคะ จะได้ตามไปถูกเนาะ ถ้าไม่คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวตามไปไม่ถูกนะ รบกวนด้วยนะคะ อีกหนึ่งนาทีนะคะ จะขอลงไลฟ์นะคะ อีกหนึ่งนาทีนะคะ มาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ วันนี้เป็นวันพระก็ นวลก็ ทานมังสวิรัติละเว้นเนื้อสัตว์วันหนึ่งนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทุกท่าน ขอให้ทานข้าวเที่ยงอร่อยๆกันนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดวันและตลอดไปนะคะ อีกหนึ่งนาทีจะขอลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่แพตตี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุทนหรือสุสุสุธนะหรือเปล่านะคะ สุธนะคนสู้ชีวิต สุธนะหรือเปล่านะคะ อ่านว่าสุธนะหรือว่าอ่านสุทนขอโทษด้วยนะคะ ถ้าการผิดพลาดประการใดนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สุทนอ๋อโอเคค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คุณสุทนเนาะอ่านว่าคุณสุทนเนาะถ้าไงรบกวนคุณสุทนไปคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะคลิปสุดท้ายนะคะ จะได้ไปหาถูกเนาะ เพราะบางทีตามตามไปแล้วหายากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ขอบคุณที่ เข้ามาเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณ